สวัสดีค่ะ ก็เทป2นะคะ ลูกๆที่มามีเข้ามาก็ คุณแม่ก็ ขอเตือนนะคะสำหรับ ในช่วงเนี้ยโควิด-19 เนี่ยเราต้องพักนะ ดิสเบรกเลยอะค่ะลูก ดิสเบรกคือที่มามีพูดแปลว่าอะไรมาดิสเบรกเพราะมามีเนี่ย มามีต้องบอกว่ามามีไม่ใช่คนราชบุรี นะคะไม่ใช่คนจังหวัดนี้นะมามีเป็นคนอำเภอปายแล้วมามีอยู่แม่ฮ่องสอน แล้วมามีก็ มาอยู่ตั้งแต่ ตอนที่เรียนป.5 นะมาเข้าโรงเรียนที่ โรงเรียนราชบุรีนี่แหละโรงเรียนประถมอ่ะ แล้วมามีก็ คือ ไม่ใช่คนที่นี่นะคะแล้วก็มาอยู่ก็ ถามว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรของที่นี่ไหมมามีไม่เคยเห็นความเปลี่ยนแปลงของที่นี่เลยอ่ะ มามีเห็นว่ามันยังไง <laughs> มันก็เป็นจังหวัดที่ปิด ตัวไม่มีความเจริญก้าวหน้าอะไรเลยที่จังหวัดราชบุรีอ่ะมามีก็จะกลับบ้าน เพราะมามีจะไปรับสมบัติเป็นที่ดินของมามีที่อำเภอปายแม่ฮ่องสอนมามีมีที่ติดสะพานปาย ไอ ตรงถนนคนเดินเกสเฮาส์อะแหละของมามีเองแหละตรง ลำห้วยอ่ะ บ้านคุณป้ามามีเป็นไม้สักทั้งหลังเลยคุณป้าอีส ค่ะเป็นเศรษฐีปลายเก่าเนี่ยไปไม่อดไม่อยาก อยู่สบายแล้วก็ตรงที่เขาถ่ายไอ้สะพานไปอินเลิฟอะค่ะลูกๆนั่นแหละบ้านมามีเองแหละก็เราไปเซลฟี่เราไปถ่ายสะพานไปอินเลิฟนั่นแหละ กลับไปพอเราคุณมามีกลับไปบ้านนะที่อำเภอปายแม่ฮ่องสอนมามีก็จะไปถ่ายสะพานประวัติศาสตร์ที่อำเภอปายแม่ฮ่องสอนแล้วก็ ไปนั่งห้อยขาที่แพมันจะมีอาหารที่เป็นแพ นั่นแหละมีอาหารที่เป็นแพเราเอาไปชิลวันนั้นก็ถ่ายลง YouTube นั่นแหละบ้านมามีเอง ตอนนี้เจริญมากมามีอยากกลับไปอยู่บ้าน เพราะว่าเจริญ คือยังไงเนี่ยมามีไม่ได้เสียค่าเช่าอยู่แล้วแล้วบ้านมามีติดอยู่ไอ้ลำห้วยแล้วฝรั่งเกสเฮาส์มันขึ้นเนี่ย มามีก็หอบเงินไปสิ ไปทำเกสเฮาส์ติดลำห้วย ให้ฝรั่งมันเช่าเราใช้วิถีพอเพียงมันก็อยู่รอดใช่ปะล่ะ แล้วก็บ้านเราเองสะพานปลายแล้วก็ทำปลาย Coffee Love กาแฟ มีอาหารอะไรคือเกสเฮาส์ฝรั่งมันขึ้นนะเนี่ยเดี๋ยวประเทศเปิดแล้วมันเจริญ เนี่ยมามียังคิดถึงบ้านเลยมามีจะต้องกลับไปอำเภอปายแม่ฮ่องสอนทุกปีนะ มามีรู้ว่ามามีมาอยู่ที่นี่คือมันไม่เจริญนะเพราะมามีมาเรียนหนังสือมามีไม่เคยเห็นความเจริญของจังหวัดราชบุรีแล้วมามีเห็นว่ามันมีแต่แย่ลงมันมีแต่ เงียบเหงาตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคือจังหวัดนี้มันดิสเบรกชะลอตัวมา2 ปีแล้วอะที่มันไม่เห็นถึงความเงียบนะ2 ปี2 ปีแล้วก่อนหน้าโควิด-19 คือห้างโรบินสันก็ คนก็ปิด ร้านค้าปิดกันเงียบเลยชั้นใต้ดินแล้วก็ ล่าสุด เนี่ยโควิด-19 ก็ปิดกันหมดเลยทั้งตำมั่วที่เป็นนายทุนก็เจ๊งค่ะแล้วก็มีคลินิกความงามของหมอพี่หมอก็รู้จักกันศัลยกรรมนะคะร้อยไหมฉีดโบท็อกซ์พี่หมอก็เจ๊ง ลงทุนตกแต่งไป5 ล้านพี่หมอก็เจ๊งนะคะแล้วก็มีร้านสปาเป็นเล็บอันนั้นก็ลงทุนอีก5 ล้านก็เจ๊งค่ะแล้วก็มีร้านเสริมสวยความงามก็เจ๊งค่ะ คือทุกคนพากันมาตายค่ะคือนักธุรกิจก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่า อย่ามานะเพราะว่าดิฉันมีความหวังดีกับผู้ประกอบการหรือเพราะว่าเป็นคนมาอยู่ที่นี่นานแล้วอ่ะประมาณว่าอยู่ตั้งแต่เด็กน่าจะ20 ปีแล้วมั้ง ก็เลยรู้ว่าไม่ต้องมาลงทุนนะเพราะฉันหวังดีกับลูกๆทุกคนเพราะดิฉันไม่อยากให้ลูกๆแบบเจ๊งอะค่ะเพราะว่าแต่ละคนเจ๊งกันหน้าซีดเลยค่ะ คือ หน้าเป็นหน้ากองอะฉันได้ดินเป็นป่าช้าค่ะโรบินสันราชบุรีนี่ก็ มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะถ้าลูกๆจะทำกิจการหรือว่าลงทุนอะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็คิดว่ามันมีคิดว่า ต้องดิสเบรกอะคือหยุดไปก่อน คือไม่ต้องลงทุนอะ เก็บเงินไว้เพราะเป็นจังหวะที่มัน ไม่น่าทำอะไรเลยไม่น่าทำอะไรเลยนะคะอยู่เฉยๆนิ่งๆเพราะว่าสภาพโควิด-19 นี่มันไม่รู้ว่าโอ้โห ปีหนึ่งก็ยังไม่รู้จะฟื้นหรือเปล่าเลยเพราะว่าต่างประเทศเพิ่งมียาเพิ่งมีวัคซีนอะ